แการหาตัวเลขสี่สบคนแรกชนะเฮ้ยมึงูมกันเลยเฮ้่ไงตาหน่จไ้้เฮ้ยอ้ย130 130คืไหนโอ้ยเป็นชื่อไว้ 16จะใช้สกิลในการสหาบัตรเครดิตเ9ไอ้ปอเมันรอดดักจากคนอื่นิดต้นนะนสบสอลาูไปเลขห้ 3ามสามสามห้าสามสี่ทึงไมง่ายจังมึงไม่เล่นเหรอทุกคนตรวจตาอย่างแรกเราต้องยิงไกลๆหรือเปล่า21เอา